กลับเข้าสู่ช่วง TK Teen ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะแพรมีภาพบรรยากาศโครงการลับสมองประลองปัญญาสรรหาหนูน้อยนักเล่านิทานครั้งที่ เจ็ด มาฝาก กิจกรรมนี้จะสนุกสนานแค่ไหนไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
การเล่านิทานเป็นการช่วยส่งเสริมพัฒนาการด้านการเรียนรู้สำหรับเด็ก และช่วยสร้างความอบอุ่นในครอบครัว อุทยานการเรียนรู้ TK park ร่วมกับมูลนิธิหนังสือเพื่อเด็ก สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา และนิตยสาร Mother and Care จัดงานแถลงข่าวโครงการลับสมองประลองปัญญา สรรหาหนูน้อยนักเล่านิทานครั้งที่ เจ็ด ขึ้น เมื่อวันอังคารที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมา เพื่อเฟ้นหาหนูน้อยยอดนักเล่านิทาน และส่งเสริมให้เด็ก พ่อแม่ ผู้ปกครอง ตระหนักถึงความสำคัญของการอ่าน รวมทั้งส่งเสริมความรัก ความผูกพันภายในครอบครัว จากกิจกรรมการเล่านิทาน โดยเปิดรับสมัครรอบคัดเลือกทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ต่อ สามสี่หนึ่ง
อยากให้มากันเยอะๆเลย
โอ้มาเราได้อะไรอ่ะ ถ้ามาประกวดเราจะได้อะไรอะคะ
ถ้ามาประกวดแล้วก็จะได้ความสนุก ถ่ายทอดความเป็นตัวของตัวเองนะคะ
อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ที่อุทยานการเรียนรู้และภาคีเครือข่ายร่วมสร้างสรรค์
น้องๆ คนไหนนะคะที่สนใจรวมไปถึงมีความสามารถในการเล่านิทานค่ะ สมัครเข้าร่วมโครงการได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ค่ะ หรือติดตามรายละเอียดได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท TK park ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ พัฒนาได้อีกไกลแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณน้องๆมากๆเลยที่มาร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆกับเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ได้ อย่าเพิ่งไหว้นะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆของคุณหมอนะคะ
ไม่เป็นไรครับคุณคนไข้เพราะว่าเราเป็นคุณหมอสติเฟื่องบันเทิงปัญญา หมอมันเพียงอะ
หนูก็ผิด